สวัสดีครับ พบพ้อกับผมครับ ผู้บ่าวเลี้ยงงัวไทบ้าน มื้อนี้คลิปแรกเด้อครับเด้อ เกี่ยวข้าวออก เอางัวมาเลี้ยงครับ ราคาข้าวถูกแรงปีนี้ครับ โอ้ย รัฐบาลจักช่วยจั่งใดน้อ ถูกก็ถูกครับ ชาวนาลำบากครับ เลี้ยงงัวพอได้อยู่พอได้กินนี่ล่ะครับ ข้าวก็ถูก โอ้ งัวได้กินหญ้าแล้ว เพิ่นเกี่ยวข้าวออกกินหญ้านำคันแท แดดเปรี้ยงเลย ลมพอหวิวหวิว วันนี้ก็มื้อนี้วันที่สิบแปดพฤศจิกายนครับ เริ่มเกี่ยวข้าวออกหลายเติบแล้วครับ ทุ่งกว้างใหญ่ เหลือบ่หลายคือเจ้าครับ เหลือน้อยน้อย แถวนี้ครับ ทุ่งนี้เหลือน้อยน้อยครับ เกี่ยวออกหลายเติบอยู่ อีกสองสามมื้อก็สิเกี่ยวอีก ทยอยเกี่ยวอีกแหล้วครับ สิ้นเดือนนี้ก็สิแปนเอิดเติดหลายเติบครับ พี่น้องเอ้ย ผู้บ่าวเลี้ยงงัวครับ งัวก็มีน้อยโตนะครับ พอได้เลี้ยงไว้ พอมีแนวเบิ่งแนวแยง พอมีแนวเฮ็ดล่ะ เฮ็ดนาก็ โอ้ย พอปานนั้นล่ะครับ ราคาข้าวบ่ดีปีนี้ น้ำมันก็แพง ค่ารถก็แพง โอ้ย มีแต่แนวแพงแพง เลี้ยงงัวนี่พอได้กิน พอได้อยากนำงัว พอได้ขายขี้ เอาขี้ใส่นา พอได้ข้าวงาม ปุ๋ยแพงคัก สอบละเป็นพันปุ๋ยปีนี้ โอ้ย คือครับคือ ข้าวก็นี่ล่ะครับ น้ำก็หัวแต่มี แล้งหลาย แล้งโดน หญ้าก็หลาย ข้าวตายหลายครับ ตายแล้งหลาย น้ำมาหล้า บ่มีเวลามาสามมาปาย เอาครับ งัวก็กินหญ้า โอ้ งัวน้อยพ้อหญ้าอ่อน หญ้านำคันแท หญ้าโปร่งใหม่ มื้อนี้ก็เป็นคลิปแรกครับ ผู้บ่าวเลี้ยงงัว ผู้บ่าวไทบ้านเลี้ยงงัวครับ ขอฝากติดตามแหน่เด้อคลิปผู้บ่าวส่ำน้อย ผู้บ่าวเฒ่านี่ล่ะ บ่ส่ำน้อยก็เฒ่าเติบแล้ว เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับเด้อ ในการติดตามชมถ่ายคลิปครั้งแรกครับ โอ้ ขอบคุณหลายหลายเด้อครับ สบายดี อยู่ดีมีแรงซุผู้ทุกคนครับ สำบายดีครับ